วันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับนายพรศักดิ์ศรีละมุนที่ไป ปราศัยเวทีเสื้อแดง ที่จังหวัดอุดรนะคะแล้วก็ปราศัยเนี่ย ให้ร้ายนะคะ แล้วก็หมิ่นประมาท นะคะ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทำไปตามบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายนะคะกล่าวหาดิฉันเนี่ยได้ถ้อยคำที่หยาบคายนะคะแล้วก็รุนแรง แล้วก็ ทำให้ดิฉันเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง จึงมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับ นายพรศักดิ์ศรีละมุน ไม่ยินยอมแล้วค่ะ เห็นบอกว่าใน
รังสิมาเหลือเกิน
เห็นบอกว่าในส่วนของ
อุ้มท้องมา 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน
ให้เข้ามาดูอยู่แต่ว่าคุณสิริโชคไม่ทราบหรือไม่ได้คุยกัน
มาเบ่งคลอด
เพราะตอนนี้มันมีหลายเรื่องมากเลย
ด้วยความเจ็บปวด
หลายประเด็น
ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิงที่เป็นแม่คนหนึ่ง
เอาเรื่องด่วนๆไอ้นี่มัน ในเม้นไปแล้ว มาต่อไอเดี๋ยว
ในการอุ้มท้องและก็มาเบ่งคลอดลูก
ไอ้นี่ทีหลัง พอดีมันมีเรื่องอื่นเร่งด่วนกว่า
เด็กคนนั้นเกิดมาชื่อว่าเด็กหญิง
ที่ปภ
รังสิมาโตขึ้นมาเป็นนางสาวประสมนางชื่อว่ารัศ
แถววชิระด่าว่าเป็นผู้หญิงต่ำทราม สกปรกโสโครกอะไร
รังสิมา